สัญญาณลึกลับจากดาวแอมเบเรีย จุดหมายใหม่แห่งพลังงานแปลกประหลาด เบื้องบนนั้นซากเมืองโบราณลอยฟ้าลอยเด่นงามตา มหานาควิถีฟ้าใช้สายตาพญานาคสแกนพื้นที่ ตรวจจับคลื่นพลังงานที่ซ่อนอยู่ใต้ผืนทราย วิญญาณธาราเทวาเดินสำรวจ บทสวดธาตุเชื่อมโยงกับพลังแอมเบอร์อันทรงอำนาจ แสงทรายสีทองเรืองรองสะท้อนบนชุดเกราะสีเงินฟ้าของเธอ บ่งบอกถึงศักยภาพที่ซ่อนเร้น ท่ามกลางทะเลทราย มหานาควิถีฟ้าปล่อยพลังลม สร้างคลื่นสังเกตการเหนือซากเมือง วิญญาณธาราเทวายกมือขึ้น ปลุกพลังไฟฟ้าธาตุส่องสว่างคริสตัลโบราณในเงามืด ทันใดนั้นฝูงสัตว์จักรวาลพลังแอมเบอร์ ก็โผล่ออกมาจากผืนทรายอันเรืองรองเข้าคุกคาม มหานาควิถีฟ้าหมุนกาย พลังปีกพญานาคคมกริบลอยเหนือฝูงสัตว์ร้าย เตรียมรับมือ วิญญาณธาราเทวารวมพลังธาตุสร้างโล่พลังงานสีฟ้าอ่อน ปกป้องตนเองและมหานาควิถีฟ้าอย่างมั่นคง ซากเมืองโบราณลอยฟ้าสะท้อนแสงทอง ยิ่งใหญ่ตระการตา บนดาวที่ไม่เคยหลับไหล มหานาควิถีฟ้าสังเกตเห็นแสงประหลาด เคลื่อนไหวอยู่บนซากเมืองลอยฟ้าอย่างรวดเร็ว วิญญาณธาราเทวาปรับพลังธาตุเชื่อมต่อสัญญาณเทคโนโลยีโบราณ ตรวจจับสิ่งมีชีวิตถูกกักขัง เอริสเพื่อนร่วมทีมใหม่ ถูกพันธนาการด้วยสนามพลังแอมเบอร์สีม่วงเรืองแสง น่าสงสารยิ่งนัก มหานาควิถีฟ้าลอยขึ้นสูง ปีกพญานาคพ่นไฟสายฟ้า ทำลายพันธนาการของสนามพลัง วิญญาณธาราเทวารวมพลังธาตุสร้างคลื่นพลังเปิดช่องว่าง ปลดปล่อยเอริสจากกรงขัง เอริสลุกขึ้น พลิกตัวแสดงความเร็วเหนือมนุษย์ พร้อมอาวุธเลเซอร์คู่ใจที่พร้อมจะสู้ ทั้งสามร่วมมือกันต่อสู้กับกับดักและสัตว์ร้ายภายในซากเมืองโบราณอย่างดุเดือด มหานาควิถีฟ้าปล่อยพลังลมไฟ ขับไล่ฝูงสัตว์จักรวาลออกไปจากเส้นทาง วิญญาณธาราเทวาเชื่อมต่อพลังงานซากเมืองลอยฟ้า สร้างเส้นทางที่ปลอดภัยให้พวกเขาไปต่อ เอริสเข้ามาร่วมทีม นัดและน้ำยิ้มเล็กน้อย ความผูกพันใหม่เริ่มก่อตัวขึ้นอย่างเงียบๆ มหานาควิถีฟ้าบินสำรวจเหนือซากเมือง มองเห็นแผนผังโบราณที่ซ่อนเร้นอยู่ใต้แผ่นหิน วิญญาณธาราเทวาสัมผัสพลังแอมเบอร์และเทคโนโลยีโบราณที่ฝังลึกในโครงสร้าง เอริสใช้ปีกโลหะบินเก็บข้อมูลรอบเมืองอย่างรวดเร็ว เพื่อหาทางเข้าออกและจุดอ่อน ฝุ่นแสงทองลอยขึ้นจากพื้นเมืองโบราณ เผยให้เห็นร่องรอยอดีตที่เคยรุ่งเรือง มหานาควิถีฟ้าตรวจจับเครื่องจักรกับดักพลังงานที่ซ่อนอยู่ตามทางเดินเก่า วิญญาธาราเทวาปรับพลังธาตุปลดล็อกทางเข้าโบราณที่ปิดสนิทมานับพันปี เอริสเปิดกลไกประตูเมืองลอยฟ้าด้วยพลังเลเซอร์จากข้อมือของเธอ ทั้งสามก้าวเดินผ่านสะพานลอยฟ้าที่ทอดยาวสู่ใจกลางซากเมือง แสงสีทองจากพลังแอมเบอร์สะท้อนบนชุดเกราะของมหานาควิถีฟ้าและวิญญาณธาราเทวา ซากเมืองลอยฟ้ายังคงยิ่งใหญ่ สื่อถึงความเก่าแก่และพลังลึกลับที่รอการเปิดเผย ซาเร็กซ์ปรากฏตัวขึ้นบนยอดหินยักษ์กลางทะเลทราย มุ่งหน้าเข้าสู่จุดไคลแม็กซ์ พลังมืดของซาเร็กซ์สั่นสะเทือนทำให้ทรายเรืองแสงระลอกคลื่น บ่งบอกถึงภัยร้าย มหานาควิถีฟ้าหมุนกาย ปีกพญานาคแผ่คลื่นลม ป้องกันรังสีมืดจากศัตรู วิญญาณธาราเทวารวมธาตุสร้างโลกพลังงานสีคราม ปกป้องจากคลื่นพลังของซาเร็กซ์ เอริสพุ่งเข้าโจมตีด้วยเลเซอร์และโล่พลังงาน รวดเร็วและแม่นยำดุจสายฟ้า การต่อสู้ไล่ล่ากันดุเดือดระหว่างซากเมืองลอยฟ้าและทะเลทราย พลังปะทะกันอย่างจัง ซาเร็กซ์ใช้พลังดูดซับพลังแอมเบอร์จากสิ่งรอบตัว เพิ่มความแข็งแกร่งให้ตนเอง มหานาควิถีฟ้าปล่อยดวงตาพญานาควิเคราะห์จุดอ่อนของซาเร็กซ์อย่างละเอียด วิญญาณธาราเทวา ปล่อยบทสวดธาตุไฟฟ้า ผสานเทคโนโลยีโบราณ สร้างคลื่นทำลาย การต่อสู้สร้างเงาลึกลับบนทะเลทราย แสงและเงาสะท้อนความรุนแรงของศึก มหานาควิถีฟ้าปรับพลังลมไฟให้สอดคล้องกับพลังแอมเบอร์ เพิ่มอานุภาพการโจมตี วิญญาณธาราเทวาสร้างคลื่นธาตุผสานเทคโนโลยีซากเมืองโบราณ สร้างแรงกระแทกอันยิ่งใหญ่ เอริสขยายปีกบินขึ้นสูง เฝ้าสังเกตทิศทางของซาเร็กซ์เพื่อหาจังหวะโจมตีที่เหมาะสม พายุทรายพลังแอมเบอร์หมุนรอบตัวละคร พลังงานมหาศาลปะทะกันอย่างรุนแรง มหานาควิถีฟ้าปล่อยพลังฟิวชั่นโจมตีซาเร็กซ์อย่างต่อเนื่องไม่ให้พักหายใจ วิญญาณธาราเทวารวมพลังธาตุทั้งห้า สร้างคลื่นพลังป้องกันอันแข็งแกร่ง ต้านทานพลังมืด เอริสยิงเลเซอร์ต่อเนื่อง สกัดพลังมืดของซาเร็กซ์ทำให้เขาอ่อนแรงลง ซาเร็กซ์ถูกแรงพลังผสมโจมตีจนถอยร่น แสดงว่าพลังของพวกเขาสามารถทำร้ายศัตรูได้ มหานาควิถีฟ้าและวิญญาณธาราเทวา ปรับแผนพลังประสานงานกันอย่างลงตัว การผนึกกำลังสามคนชัดเจนและอลังการยิ่งใหญ่ ตระการตาท่ามกลางผืนทราย ทั้งสามเดินทางฝ่าทะเลทรายสีทองแดง เพื่อมุ่งหน้าสู่จุดหมายสุดท้าย พายุทรายแอมเบอร์พัดเข้าหา แต่เอริสบินล่วงหน้าเปิดทางด้วยความเร็วเหนือมนุษย์ มหานาควิถีฟ้าใช้คลื่นลมควบคุมพายุ สร้างเส้นทางที่ปลอดภัยให้ทีม วิญญาณธาราเทวาสร้างโล่พลังงานป้องกันทรายพลังงาน ปกป้องทุกคนจากอันตราย ฝูงสัตว์จักรวาลปรากฏตัวอีกครั้ง ท้าทายการเดินทางของพวกเขา การต่อสู้ผสานพลังธาตุเลเซอร์พญานาคดูเดือดอีกครั้งกลางทะเลทราย ฝุ่นทรายเรืองแสงสะท้อนชุดเกราะของมหานาควิถีฟ้าและวิญญาณธาราเทวา บ่งบอกการต่อสู้ไม่สิ้นสุด เอริสใช้ความเร็วบินตัดทางสัตว์จักรวาลอย่างรวดเร็ว ดุจสายฟ้าฟาด มหานาควิถีฟ้าปล่อยคลื่นไฟ ลม โจมตีศัตรูพร้อมกันปัดเป่าเหล่าร้าย ทั้งสามเดินทางต่อไปยังยอดหินยักษ์ที่ป้อมปราการซาเร็กซ์ตั้งตระหง่าน ป้อมปราการบนยอดหินขนาดยักษ์ปรากฏขึ้น เบื้องหน้าพวกเขาคือจุดสิ้นสุดของการเดินทาง มหานาควิถีฟ้าบินสำรวจพื้นที่รอบๆ เตรียมพร้อมสำหรับการบุก วิญญาณธาราเทวาเชื่อมต่อพลังแอมเบอร์และเทคโนโลยีประตู เปิดทางเข้าสู่ป้อมปราการ เอริสใช้เลเซอร์ตัดกับดักสนามพลังทำให้ทางเข้าเปิดออกอย่างสมบูรณ์ ทั้งสามบุกเข้าไปไตภายในป้อมปราการอย่างกล้าหาญมุ่งหน้าสู่ใจกลางของพลัง ฝูงสัตว์จักรวาลที่อยู่ในป้อมโจมตีทันที พวกเขาต้องรับมือกับการต่อสู้ครั้งใหม่ มหานาควิถีฟ้า วิญญาณธาราเทวา เอริส ต่อสู้ประสานกันอย่างลงตัวและแข็งแกร่ง แสงพลังแอมเบอร์สะท้อนทั่วป้อมบ่งบอกถึงแหล่งพลังงานมหาศาล ซาเร็กซ์ปรากฏตัวอีกครั้งใช้พลังดูดซับพลังแอมเบอร์จากป้อมปราการ การเผชิญหน้าครั้งสุดท้ายสุดอลังการของสามตัวละครกับซาเร็กซ์ตัวต่อตัว มหานาควิถีฟ้ารวมพลังมังกรฟ้าและแอมเบอร์เข้าโจมตีศัตรูอย่างไม่ลังเล วิญญาณธาราเทวารวมธาตุทั้งห้าสร้างคลื่นพลังป้องกันอันแข็งแกร่ง ต้านทานพลังมืด เอริสบินรอบป้อมโจมตีอย่างต่อเนื่อง ยิงเลเซอร์สกัดการเคลื่อนไหวของซาเร็กซ์ ซาเร็กซ์โจมตีด้วยคลื่นมืดอันรุนแรง เข้าปะทะกับพลังของวีรบุรุษทั้งสาม การชนกันของคลื่นพลังอลังการเต็มป้อมทำให้ทุกสิ่งสั่นสะเทือนไปหมด มหานาควิถีฟ้าใช้ดวงตาพญานาคหาจุดอ่อนของซาเร็กซ์พบช่องโหว่ในพลังของเขา วิญญาณธาราเทวาปล่อยบทสวดผสานเทคโนโลยีซากเมืองโบราณ สร้างคลื่นทำลาย เอริสโจมตีรัวต่อเนื่องไปยังจุดอ่อนของซาเร็กซ์ไม่เปิดโอกาสให้เขาตอบโต้ ซาเร็กซ์สั่นสะเทือน แรงดึงพลังแอมเบอร์ลดลงอย่างเห็นได้ชัด เขาเริ่มอ่อนแรง การรวมพลังทั้งสามโจมตีจุดอ่อนซาเร็กซ์อย่างพร้อมเพรียงและทรงพลัง มหานาควิถีฟ้าปล่อยคลื่นลมไฟ โจมตีเต็มกำลังไปยังศัตรูร้าย วิญญาณธาราเทวาผสานธาตุและเทคโนโลยีสร้างคลื่นป้องกันย้อนกลับโจมตีซาเร็กซ์ เอริสโจมตีจุดอ่อนสุดท้ายด้วยเลเซอร์ที่รุนแรงที่สุดของเธอ ซาเร็กซ์ถูกแรงพลังโจมตีจนล้มลงพ่ายแพ้ชั่วคราวต่อพลังแห่งมิตรภาพ มหานาควิถีฟ้าวิญญาณธาราเทวา เอริส ยืนสงบนิ่งอยู่กลางป้อมปราการที่เพิ่งชนะ แสงทองจากหินแอมเบอร์สะท้อนทั่วฉากชัยชนะอันงดงามของพวกเขา ซาเร็กซ์พลังลดลงแต่ยังมีร่องรอยพลังมืดที่ยังไม่ถูกกำจัดออกไปให้หมด ชัยชนะชั่วคราวของสามตัวละครท่ามกลางซากปรักหักพังของป้อมปราการ ฝุ่นแอมเบอร์และคลื่นพลังสะท้อนความอลังการของการต่อสู้ครั้งสำคัญ มหานาควิถีฟ้าบินสำรวจป้อม ปีกพญานาคพุ่งเหนือยอดหิน ตรวจตราความเรียบร้อย วิญญาณธาราเทวาตรวจสอบพลังแอมเบอร์และสภาพป้อมว่ายังมีอะไรซ่อนอยู่หรือไม่ เอริสช่วยสกัดสัตว์จักรวาลที่หลงเหลือเพื่อไม่ให้เกิดอันตรายอีก ทั้งสามยืนอยู่กลางป้อม สังเกตดาวแอมเบเรียที่ยังคงมีพลังงานลึกลับ นัดและน้ำประสานพลังคลื่นธาตุแอมเบอร์ เสริมพลังกันเอง เตรียมพร้อมสำหรับต่อไป เอริสเปิดช่องสัญญาณส่งไปยังดาวถัดไป จุดหมายใหม่แห่งการผจญภัย ดาวแอมเบเรียส่องประกายสีทองส้มเต็มฟ้า ช่างงดงามและเต็มไปด้วยพลัง มหานาวิถีฟ้า วิญญาณธาราเทวา เอริส พร้อมออกเดินทางต่อสู่โลกใบใหม่ ยานอวกาศลอยขึ้นสู่เบื้องบน ทิ้งดาวแอมเบเรียไว้เบื้องหลัง เหลือไว้เพียงความทรงจำ แสงพลังแอมเบอร์สะท้อนบนชุดเกราะของพวกเขา สื่อถึงการผจญภัยที่ยังไม่จบสิ้น พลังแห่งแอมเบอร์ยังคงเป็นปริศนา การเดินทางของพวกเขายังคงดำเนินต่อไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุด
ดูจบอย่าลืมกดติดตาม กดถูกใจ คิดยังไงแชร์ให้ฟังหน่อยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไป บ๊ายบายจ้า ไปแล้ว